ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับมนัสฟาร์มเด้อครับพี่น้องเด้อ ก็น่าจะเป็น EP ที่ 100 แล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นมีงัวท้องมาฝากพี่น้องหลายโตอยู่เด้อครับ แล้วก็พร้อมกับงัวสาวที่เป็นงัวขาวเนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากจะได้แม่แดงลูกขาวโตหนาๆ นั่นเนาะครับพี่น้อง กะบุญชูสิพามาเบิ่งกันเด้อครับพี่น้อง EP นี้ก็น่าจะเป็น EP ที่ 100 แล้วมั้งครับพี่น้องครับ น่าจะครบ 100 EP แล้วนะครับ เอามาเอา ผู้ใดมักงัวขาวโตใหญ่ๆ หนาๆ กะคู่นี้เลยเด้อครับ พิกัดอยู่ที่บ้านเล่าโง้ง ตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับผม สำหรับคอกงัวของมนัสนี่นะครับพี่น้อง หลายๆ คนอาจสงสัยว่ากับของตาเลียนอันเดียวกันบ่ อันนี้งัวคนละโต เอ้ย คนละชุด แล้วก็คนละเจ้าของนะครับเด้อ คอกตาเลียนสิอยู่พุ้นครับผม พุ้นงัวเต็มคอกอยู่พุ้น แต่ว่าเอามาถ่ายอยู่หม่องนี้ หม่องนำกันซื่อๆ นะครับเนาะ เอา ก่อนอื่นไปทักทายกับมนัสกันครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่
ครับผม
ครับ พ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ EP นี้ก็น่าจะเป็น EP ที่ 100 แล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ EP นี้ก็มีงัวท้องงัวแม่ลูกมาให้เลือกให้ชมคือเก่าแล้วครับผม ครับพี่ ครับ ช่องทางด้านไกลการติดต่อนะครับเนาะ เบอร์โทร 065 325 6642 ครับผม ID ไลน์เบอร์เดียวกันนี่นะครับ อีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook นะครับ มนัสฟาร์มครับผม
นี่นะครับ ครับ ตัวแรกนัดเอาตัวไหนครับ
เอาแม่แยกลูกนี่พี่
เอาเป็นงัวแม่แยกลูกก่อนนะครับ ผู้ใดหาอยู่นะครับเนาะ
ครับผม
เอาตามงบเจ้าของพี่น้องครับ ตัวนี้ให้ลูกมาแล้วน่าจะตัวหนึ่งนะครับ
ตัวหนึ่งครับพี่
เออ สูงประมาณ 140 เนาะนัดเนาะ
140 บวกอยู่แล้วครับ
140 บวกเด้อครับพี่น้อง ไอ้ทับให้ไปครับนี่
ตัวนี้ยังครับพี่
ยังบ่ทันทับเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
14,500 ครับ
14,500 เด้อครับพี่น้องครับ อันนี้ต่อรองได้อีกเนาะ
ครับผม
อยู่นี่ส่งฟรีทั่วอีสานทุกตัวบ่ครับ
ส่งฟรีทั่วอีสานครับพี่
เออ ราคาต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วอีสานทุกตัว งัวบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้อง เออ นี่นะครับ เอาเบื้องหน้าเป็นงัวโบดนะครับ ใส่ 140 บวกอยู่นะครับ นี่ เอาเล็บแข้งขาบ่มีปัญหาหรอกครับ เบิ่งหลายๆ มุมใส่กันครับพี่น้องครับ นี่เด้อ เอามาเลือกเอาจากมนัสฟาร์ม ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ เอางัวสดดีอยู่พี่น้องครับ ให้ลูกมาแล้วตัวเดียวเองนะครับ เบิ่งเอา มุมนี้เป็นงัวโบดนะครับเนาะ เออ
เดินลูกเดิน
เอาย่างลูกย่างไป นี่ตำหนิบ่มีดอก ตัวแรก ตัวที่สองนัดเอาตัวไหนฮะ
สองเอาแม่ท้องนี่พี่
ตัวที่สองเอาเป็นงัวท้องตัวนี้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ เอาโอเค ตัวนี้งัวท้องจักเดือนท้องพ่อใด
ตัวนี้ท้อง 2 เดือนกว่าครับพี่
2 เดือนกว่าท้องกับพ่อใดครับ
ท้องกับสติงเรย์ครับผม
ท้องกับสติงเรย์เด้อครับพี่น้อง
ครับ
ลูกได้ท้องจักเดือน 2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าครับพี่
ลูกตัวที่ไหนครับ
ตัวที่สองครับพี่
ลูกตัวที่สองนะครับ
ครับผม
ลูกตัวที่สอง เดี๋ยวนะพี่น้อง ผมไว้ข้างกัน เดี๋ยวหันขาให้หนูนะ เออ ลูกตัวที่สอง อ่ะ จอดมาดิ สูงเท่าไหร่ครับ
143 บวกลบพี่
143 บวกลบ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
17,900 บาทครับ
17,900 เด้อครับพี่น้องครับ ต่อรองได้ ราคานี้ส่งฟรีทั่วอีสาน
ครับผม
ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ตำหนิบ่มีครับพี่ มีแต่เชือกกินดังเพิ่นเลยครับนี่
ตำหนิขาถกขาถอนบ่มีนะครับพี่น้อง
ครับผม กะที่ มีเชือกกินดัง
เชือกกินดังจักหน่อยนะครับพี่น้องครับ นิดเดียวนะครับพี่น้อง นี่แหละ แล้วก็เบื้องหน้าเล็บแข้งขานะครับ นี่ ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ขาถกขาถอน ส่งสุดส่งจมบ่มีนะครับพี่น้อง สองเบอร์แล้วนะครับ ตัวที่สามเบอร์ใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวสอง ตัวที่สาม
ตัวที่สามเอาแม่หัวโล้นนี่พี่
นี่นะครับ ตัวที่สามหัวโล้นนะ ทางหลังนี่นะครับเด้อ สีบักตาลนะครับพี่น้อง สีบักตาล เดี๋ยวช่างไปเบิ่ง เอาเบิ่งตัวนี้ชัดๆก่อนนะครับ ตัวที่สามนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าสีบักตาล โอเคครับผม แดดอยู่ไสละ เอามาเลย นี่ ตัวที่สาม ตัวนี้ตัวใหญ่ไซส์ 150 นะครับเด้อ
ครับ
ตัวใหญ่ไซส์ 150 เป็นงัวท้องเนาะ
ครับพี่
ท้องกับพ่อใด ท้องจักเดือนแล้ว
ช็อกโกแลตครับผม
ท้องช็อกโกแลต
ครับ
จักเดือนแล้วครับ
5 เดือนครับพี่ 5 เดือนกว่า
5 เดือนแล้วนะครับพี่น้อง เอาเบิ่งทางหน้านะครับเนาะ เบิ่งทางหน้า ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ เบิ่ง ตัวใหญ่ๆเลย ช็อกโกแลตลูกไหนครับ
ลูกสองครับพี่
ลูกที่สองนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิเอาลงไปทางล่างให้เบิ่งนะครับเนาะ ลูกที่สอง นี่ ตัวนี้บักใหญ่ ตัวนี้นัดเปิดเท่าไหร่
27,500 บาทครับ
27,500 เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
27,500 นะครับเนาะ นี่ ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับ บ่มีตำหนินะครับ ผู้ใดเห็นสีบ่ชัดก็เอามาเบิ่งตัวจริงอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้จริงๆมันสีงามนะครับเด้อ 27,500 ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวถ้าแดดออกจักหน่อยกันพี่น้องครับ จะได้เห็นสีชัดๆนะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับ เลือกเอา 27,500 ตัวงามๆนี่แหละครับผม นี่ ตัวจริงนี่ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง นี่สีชัดๆ แดดมาแล้ว เอา นี่ เล็บแข้งขาบ่มีหรอกครับ ตำหนิ นี่เบิ่งมุมนี่ ตัวใหญ่ๆ ไผหาอยู่กะมาเอานะครับ ตัวที่สี่ครับ
ตัวที่สี่เป็นแม่ลูกเลยครับ
แม่ลูกนะครับ ตัวลูกแม่ลูกนี่เห็นบ่
แม่นครับผม
อันนี้บักหนาเด้อครับพี่น้อง แม่ลูกขาวตัวนี้นะครับเนาะ นี่เด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกชัดๆนะครับ ลูกนี่ยังท้ายยังเต็มนะครับพี่น้อง เป็นแม่แดงลูกขาว เดี๋ยวได้อวยใส่แสงให้พี่น้องครับ เอา ตัวนี้ นี่ อันนี้ลูกพ่อใดครับ
ลูกนี่บ่ฮู้จักพ่อครับพี่
อันนี้ลูกบ่ฮู้จักพ่อเด้อครับจักเดือนแล้วครับ
แม่นครับ ได้ 4 เดือนครับผม
4 เดือนเด้อพี่น้อง แม่ใส่ 150 ได้อยู่มั้ง
ครับผม 150 บวกอยู่ดอกพี่
4 เดือน 150 บวก เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เห็นลูกชัดบ่ ตัวนี้ลูกบักหนาเลยเด้อครับ
ครับ
4 เดือนนะครับเนาะ แม่ทับไปหรือท้องอีกไป
แม่นี่ยังครับพี่
แม่นี่ยังบ่ทันได้ทับเด้อพี่น้องครับ
ครับ
เอา นี่มาเบิ่งเอา ตัวนี้เด็ดเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดมักงัวใหญ่เนาะครับเนาะ นี่ เอาแม่วนซ้ายมาครับ เดี๋ยวสิถามราคาให้พี่น้องที่เห็นสีบ่ชัดนะครับ นี่ วนไปเลย นี่ตัวแม่เพิ่น อ่ะ นี่สิพาเบิ่งลูกครับบัดนี้ เดี๋ยวลูกออกแกมแง่ซื่อๆดอก อ่ะ นี่เด้อ เดี๋ยวนะ ผมหาจังหวะถามราคากันนะครับ เอาแม่อวยขวางแดดเลยครับ กำลังงาม โอเค เอา คู่นี่ใหญ่ๆนี่เท่าไหร่ครับ
39,000 บาทครับ
39,000 นี่ลูกอย่างเด็ดนะครับ อันนี้คือลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ครับ เบิ่งสีชัดๆนะครับเนาะ อ่ะ นี่ร่องหลังแตกๆ เอา ยืน จะติงบ่ดิ นี่ตัวลูกชัดๆ ลูกอย่างหนาเลยนะครับ เบิ่งหนังคอหนาๆนี่แหละ อยากได้มาเอาพี่น้องครับ เบิ่งแผ่นหลังลูก 39,000 ต่อเอา ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ อ่ะ อันนี้คือเน้นเบิ่งลูกเลยเด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละ ไปสิพาเบิ่งแม่บัดนี้ อ่ะ ถ่ายเบิ่งพี่น้องครับ กามถ่ายลูกตัวนี้นะครับ นี่ เอา เดี๋ยวนะครับผม เบิ่งแม่กัน บังลูกเพิ่น เอาเบิ่งส่ำนี้ก็ได้ดอกพี่น้องครับ ด้านขวาตำหนิบ่มีนะครับ เอาเบิ่งมุมไกลๆจักหน่อยพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับ อยากได้ก็มาเอานะครับ ทางนี้มืดเด้อพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับ อยากได้ก็มาเอาครับผม เด็ดๆเลย ตัวต่อไปครับ
ต่อไปแม่ท้องครับพี่
อ่ะ ต่อไปเบอร์ที่ 5 เป็นงัวท้องตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ พี่น้องครับ บัดนี้ก็สิพามาเบิ่งเบอร์ 4 เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ท้อง 3 เดือนครับพี่
3 เดือนเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
ท้องกับพ่อใดฮะ
ท้องกับฮิตครับผม
ท้องกับฮิตเด้อครับ เป็นงัวท้องแรกเนาะ
แม่นครับผม
ท้องแรกเด้อครับพี่น้อง ส้นสูงนี่ 140 เท่าไหร่พี่น้อง
143 บวกครับผม
143 บวกเด้อครับเด้อ อ่ะ ตัวนี้ 143 บวกนะครับ นี่ 143 บวกนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางหน้า อ่ะ นี่ เดี๋ยวสิถามราคาให้ ยืนดีๆ ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
23,500 ครับผม
ตัวนี้ 23,500 เอาเบิ่งมุมนี้ก่อนเด้อพี่น้องครับ 23,500 นะครับ สิพาเบิ่งทางหน้าชัดๆบัดนี้ นี่แหละ กะตัวใหญ่เติบอยู่ได้ 143 บวก เล็บแข้งขาบ่มีปัญหาดอกครับผม นี่เลือกเอานะครับ นี่ ดูเอาเลย ดูชัดๆ นะครับ เป็นงัวบดเด้อพี่น้องครับ เอา นี่ อยากได้ตัวใดก็มาเอานะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งท่าย่างนะครับพี่น้อง ท่าเดินท่าย่างตำหนิบ่มีนะครับเนาะ จะเบิ่งทางซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ นี่ นี่เบิ่งด้านข้างชัดๆ ไว้พี่น้อง เอา นี่แหละ 23,500
ครับผม
โอ้ ตัวใหญ่เด้พี่น้องครับ ตัวนี้ นี่เด้อครับพี่น้องครับ 23,500 เอาดูชัดๆ ไปทีละส่วนทีละมุมอีกทีหนึ่ง มาเบิ่งตัวจริงเอา ผมสิถ่ายเห็นชัดๆ ทั้งทุกมุมเนี่ยแหละครับพี่น้อง นี่ ยืนเที่ยงๆ ทีรี่นะครับเนาะ ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวสีบักตาลนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดหาสีใหม่ๆ อยู่เดี๋ยวพาเบิ่งครับ พี่น้องครับ ต่อไปสิพาเบิ่งสีบักตาล ผู้ใดหาอยู่ ตัวนี้ยังสดนะครับ สีสวยพร้อม ตัวนี้ท้องพ่อใด ท้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ท้องกับปอร์เช่ครับผม ได้ 5 เดือนครับพี่
ตัวนี้ท้องปอร์เช่ได้ 5 เดือน อันนี้เป็นงัวท้องแรกนะครับเนาะ
สาวท้องแรกครับผม
สาวท้องแรกนี่พี่น้องครับ เบิ่งสีข้างซ้ายข้างขวา บ่ปานบ่ด่างนะครับ งัวท้องแรก อ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะ นี่เบิ่งถ่ายเป็นงัวบดแบบจัดเต็มนะครับพี่น้อง อ่ะ หน้าตานะครับ นี่ นี่สาวท้องแรกสูงเท่าไหร่ก่อน
143 บวกลบครับพี่
143 บวกลบเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้นัดเปิดไว้ที่เท่าไหร่
24,500 บาทครับ
24,500 เด้อครับ ต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วอีสาน เอาเบิ่งสีเบิ่งมุมนี่นะครับเนาะ 24,500 นี่หน้าตายืนเที่ยงๆ หนาลึกดี หนังย่นดีเด้อครับพี่น้อง เอาเลือกเอา ยกงัวท้องไปหลายตัวนะครับพี่น้องครับ มีส่วนลดพิเศษให้ นี่ 24,500 เบิ่งเอาทีละมุมชัดๆ เด้อครับพี่น้อง นี่เป็นงัวบดกะท้ายบักนาวตัดเลยเด้อพี่น้องครับ ท้ายมะนาวตัดเลย ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับ เดินอีกลูก นี่ให้เบิ่งขาเบิ่งหยังนะครับ ตำหนิบ่มีเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะ งามๆ นี่แหละครับผม อ่ะ นี่ อ่ะ
เดิน
นี่ อ่ะ เดี๋ยวบุญชูสิพาไปเบิ่งตัวต่อไปเด้อครับพี่น้องครับ บัดนี้ครับ พี่น้องครับ บัดนี้ก็สิพามาเบิ่งเบอร์ 7 นะครับ ตัวนี้งัวท้องคือกัน ตัวนี้ลูกที่ไหนครับ
สาวท้องแรกครับพี่
ท้องแรก ท้องจักเดือนก็พอได้ครับผม
ท้องได้ 3 เดือนกับ KF31 ครับผม
อ่ะ ท้อง 3 เดือนกับ KF31
ครับ
นะครับ ส้นสูงน้องเขาอยู่เท่าไหร่ครับ
145 บวกครับพี่
145 บวก ตัวนี้นัดเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
24,500 ครับผม
24,500 คือกันนะครับพี่น้องครับ ต่อรองได้นะครับพี่น้องครับ ส่งฟรีทั่วอีสาน เอา งัวสดดีนะครับเด้อพี่น้องครับ งัวท้องแรก งัวสาวท้องแรกนี่เหลี่ยมเมาๆ เลยนะครับเนาะ นี่เป็นงัวโบดนะครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายย่างจั่งเบิ่งกันนะครับเนาะ ตำหนิบ่มีหยังเนาะ
บ่มีครับพี่ บ่มี
อ่ะ ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้อง เอาเบิ่งด้าน
เดินเร็ว
เบิ่งด้านข้างชัดๆ นี่พี่น้องครับ เดี๋ยวจะเอาให้เห็นสีชัดๆ เลย นี่นะครับ เดินเอา เดินลูกเดิน อ่ะ ย่างไป เดี๋ยวให้เบิ่งท่าย่างท่าก้าวขานะครับ วนมาลูก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางขวาครับบัดนี้ อ่ะ นี่ ด้านขวานะครับพี่น้องครับ เลือกเอา ผู้ใดมักแบบนี้ 24,500 หนึ่งนะครับ นี่เด้อ จากมนัสฟาร์ม EP ที่ 100 นี่มีแต่เด็ดๆ ครับ เอา สดๆ เลยนะครับพี่น้อง อย่างสดนะครับ ตำหนิบ่มี เล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ นี่เป็นงัวโบดนะครับพี่น้องครับ เดินไปอีกลูก เอา นี่ เอา ต่อไปสิพาไปเบิ่งที่เด็ดเด้อครับพี่น้องครับ ที่เป็นงัวใหญ่นะครับเนาะ เบอร์สุดท้ายปิดคลิปให้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมกันเลย เอาพี่น้องครับ บัดนี้ก็สิพามาปิดท้ายด้วยตัวใหญ่ๆ ไซส์ 150 อ่างๆ นี่แหละครับ ตัวนี้ไอ้ท้องจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้องได้ 3 เดือนพี่
ท้อง 3 เดือนเด้อพี่น้อง
ครับผม
ลูกใดครับ
ลูกสองในท้องครับพี่
ลูกสอง ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
ส่วนสูง 150 บวกครับผม
150 กว่า ตัวนี้นัดเปิดที่เท่าไหร่
31,500 บาทครับผม
31,500 เด้อครับพี่น้องผู้ใดมักงัวใหญ่กะตัวนี้เลย
ครับ
ตำหนิก็บ่น่าจะมีหยังเนาะ
ครับ
อ่ะ ตำหนิไม่มีเด้อครับพี่น้องครับ เอา ผู้ใดหาแบบใดอยู่มาเลือกเอา จากมนัสฟาร์มนะครับพี่น้อง 31,500 นี่ก็คือต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วอีสานสุดโตเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ตัวใหญ่ๆ นี่แหละครับผม อุ้ย หมู่ทางหลังแดงๆ นะครับพี่น้อง อ่ะ มาเลือกเอาเลยนะครับ อ่ะ เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งชัดๆ ให้เห็นทุกมุมครับผม นี่ แข้งขาใหญ่ๆ เลยแหละครับพี่น้องตัวนี้นะครับเนาะ ว่าบ่มีตำหนินะครับพี่น้อง เนี่ยเบิ่งท่าย่างครับผม นี่ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ อยากได้ก็มาเอา เดี๋ยวที่เบิ่งข้างขวาของน้องเขาอีกนะครับพี่น้อง นี่แหละ ใหญ่ๆ อ่างๆ นี่แหละครับผม นี่ยืนยกเจิ้นเทินเลยนะครับเนาะ นี่มาเบิ่งเอา นี่นะครับ เล็บบ่มีปัญหานะครับ นี่แหละ มนัสฟาร์มก็น่าจะมีให้แค่นี้เนาะสำหรับ
แม่นครับพี่
คลิปนี้ EP ที่ 100 นะครับ มักตัวใดมาเลือกเอาเด้อพี่น้องครับ กะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพอไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ